อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม LINE เกมเศรษฐีอีกแล้วนะครับ ไอ้รอบที่แล้วเนี่ยที่ผมเปิดแพ็คดึงโอลิมปิกไปเนี่ย ผมกลับมาอ่าน skill ใหม่นะ ไอ้ รอบก่อนผมเปิดได้แล้วนะชาละวัน เออผมก็มาดู skill อันใหม่ดูดิมันมีอะไรบ้าง ก็คือ วันนั้นผมจะตื่นเต้นทำไมวะได้มันมา คือ skill มันไม่ได้ต่างอะไรกับเฟย์เลยนะ คือผมมีเฟย์อยู่เดี๋ยวผมหาเฟย์ก่อน เฟย์อยู่ไหนวะ คือกูก็นึกว่ามันจะโหดกว่าแม่ง skill คือ ผมว่าเฟย์น่าจะโหดกว่าด้วยซ้ำนะ เพราะว่า ไอชาละวันเนี่ย มันมีแปลนใช่ไหมล่ะ ก็คือสร้างสามหลัง โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยย้ายไปตำแหน่งที่ยืนเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมมีแปลนเรืออวกาศเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าเนี่ย แล้วผมก็มีแบบแปลนเรืออวกาศมันก็คูณเมืองด้วยใช่ปะเออผมเอาแปลนเรืออวกาศไปใส่เฟย์มันยังจะโหดกว่า เพราะว่าเฟย์อ่ะมันมีกลับเมืองด้วยนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนละ แม่งมันทำไมชอบหายวะเนี่ย คือเฟย์มีกลับเมืองด้วยนะครับผมมองว่าเฟย์น่าจะโหดกว่าชาละวันด้วยซ้ำนะ แล้วกูตื่นเต้นอะไรเนี่ยกูได้มันมาเนี่ยโอ้แม่งเงินกู ไปแล้ว ไปแล้ว ส่วนวันนี้นะครับเราไม่ได้มาเล่นไอชาละวันหรืออะไรนะแต่เราจะไปเกียนเดี่ยวสี่กันนะครับ ผมจะเอาตัวไปเกียนเดี่ยวสี่เอากดออกทำไมนะ ก็คือมันมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่สามารถเอาไปเกียนได้นะครับคือหัวร้อนแน่นอน อยู่ไหนอะ นี่ ตัวนี้เลยครับ อ่ามันชื่อทูตสวรรค์กูยงนะ ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยวิกก็ได้ล้มก็ได้ตายยากด้วยนะ อึดนะครับ เซตผมก็จะใส่เซตเป็นเซตนี้เลยนะก็คือ dark หมวก arc shield นะ แล้วก็โดน copy guardian เนี่ยกลัวกันตัววิกด้วยนะแล้วก็ บัตรเชิญกระต่ายกระโดดนี่อันนี้จำเป็นนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยที่จริงควรใส่เป็นปืนหมัดเพชรนะแต่ว่า ไอ ดี ผมเนี่ยไม่มีปืนหมัดเพชรก็ใส่อุปกรณ์เขียนแบบเรือบินไปแล้วกัน ก็เผื่อเราพลาดอย่างเงี้ยไปลงเมืองเขาก็จะได้ ตายยากๆหน่อยนะเอาคูณเมืองมันออกอย่างเงี้ย สลับตัวนะครับทำไมผมถึงบอกว่าตัวเนี่ยมันเกรียนนะครับมันมัน one turn ได้นะตัวเนี่ย ด้วย skill ไอ้เนี่ยเขานะ เดี๋ยว skill มันอยู่ไหนเนี่ย เมื่อก่อสร้างโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปในแถวเนี่ย คือมัน one turn ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดู แล้วก็เมื่อเริ่ม turn เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับการ์ดนะครับก็จะมีการ์ดอะไรบ้างผมจำไม่ได้แล้วผมใช้แต่ทาสีนะตัวเนี่ยมันมีทาสีเนี่ยมันสามารถชิงวิกเขาได้ด้วยนะ late game อ่ะ ผมบอกได้เลยโหดแล้วมันก็มี drop ใช่ไหม มีเป็นตก landmark ตัวเองอะ่ะและสามารถโดดไปสร้าง landmark ได้นะแล้ว combo กับนี่ผมใส่ ออฟไอ้นี่มาด้วยนะครับ ออฟของโดน guardian นะ ก็จะเป็นดูดมีดูด ถือว่าครบเครื่องนะแต่ว่าระวังอย่างหนึ่งคือตัวที่มี discharge นะ ถ้าเขามี discharge เนี่ยหลอดเราแตกเลยนะครับคือเราทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะตัวเนี้ยจะหมาทันทีเลยนะครับ ผมถึงแนะนำให้อันสุดท้ายเนี่ยให้เอาปืนหมัดเพชรไปเพื่อไปกันหลอดเราแตกนะ โอเค และตัวเนี้ยมี recharge ด้วยนะผมก็จี้ มันก็รีหมวกได้นะรีอุปกรณ์เขียนแบบได้รวมถึงรีพวก ภาษีที่เป็น skill ตัวมันนะโหผมบอกเลยตัวเนี้ยโหดเดี๋ยวผมพาไปเล่นให้ดูเลย ต้องเล่นเดี่ยวสี่ด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งหนึ่งมันสู้เขาไม่ได้นะ คือเดี่ยวสี่อ่ะ เราสามารถยืมมือคนอื่นฆ่าแล้วเราชิงวิกได้ไง เออและตัวเนี้ยมันตายยากมากๆนะครับผมเลยเอาไปชอบเอาไปเดี่ยวสี่คือมันกินนิ่มได้นะ แผนที่ที่เราเล่นเนี่ยก็ต้องเป็นด่าน Neo Multiverse นะครับเพราะว่า ด่านเนี่ยมันสามารถล้างสถานะที่แบบเอฟเฟกต์อันตรายได้นะเอฟเฟกต์พื้นที่อย่างเงี้ยคือตัวเรามันไม่มีการเอฟเฟกต์อันตรายไงเลยต้องอาศัยด่านนี้ไปก่อนนะนะ กดไปเลยเดี๋ยวสี่ ป่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเกียนกันเลยดีกว่าผมบอกเลยไอเชี่ยนี่เกียนจริง ไอเชี่ยเนี่ย หลายรอบแล้ว one turn สามตัวนั่งเอ๋อก็มีนะ ผมบอกเลยเอาไปเล่นตามได้นะครับสูตรนี้ผมบอกเลยโหด ถ้าไม่เจอพวกคีมุนพวกอะไรนะ ไอยอมลาใช่ไหมวันนั้นผมอ่านชื่อมันผิดอะ อ่านว่ารามยอแม่งมันชื่อยอมลา เออ มาขออย่ามีพวกเนี้ยสู้ได้นะ เอาโหกูพุ่งพูดถึงแม่งมาเลยยอมลานะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มันโหดเฮ้ยยอมลาไม่โหด โอ้โหพระสุทน อัสลันโอ้โหไม่โหดเสร็จกูดิเงี้ยเอากูกินนิ่มนะตาเนี่ย
คนที่สาม
โอ้โหคนที่สามถือว่า ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยแนะนำให้เล่นคนที่สี่นะเพราะว่า เราอ่ะไม่ได้เอาแปนมาเราต้องอาศัยโดนการเดียนเนี่ยในการสร้างแลนด์มาร์คนะครับ เหตุผลที่ผมไม่เอาแปนมาเนี่ยเพราะว่าในเดี่ยวสี่นะมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับแปนอะ late game มาบ้าน เต็มหมด ไม่มีที่สร้างครับผมเลยเอาโดนการเดียนมาแทนนะ ก็บอกเลยพวกเนี้ยไม่รอดเนี่ยยอมลาเนี่ยไม่รอด อัสลันเนี่ยมันทอยหลังเรามันมีโอกาสฆ่าเราได้นะ คือเล่นคนที่สามเนี่ยผมไม่ ผมไม่ถนัดด้วยอะดิ ส่วนมากตัวเนี่ยนะถ้าจะให้เก่งอะเล่นคนแรกกับเล่นคนสี่ อันเนี้ยจะโกงเลยเล่นคนสี่นี่จะโกงสุด เล่นคนแรกเนี่ยมีโอกาส one turn นะครับ คนอื่นไม่ได้เดินนะ แต่ว่าถ้าปิดไม่ได้เราก็ชิบหายได้เหมือนกันนะอีกสามตัวรุมกระทืบเราแน่นอน ตอนนี้ยอมลาสไลด์ไปแล้วครับ ตัวโคตรโหด น่าจะโหดสุดในตอนนี้นะ แต่จี้เขา <laughs> มึงจะเอามาโทรหาใครนะ <laughs> ว เอส โอ เอส ที่อยากกูอ่านถูกวะเนี่ย ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ เมื่อตกแลนด์มาตัวเองโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงเหรอ เฮ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงว่ะ อ๋อ ดึงเที่ยวที่อยู่รอบโลก ไอสัตว์เอ้ย แบบนี้เขามีบินด่วน ใครจะไปยืนค้างอยู่ตรงนั้นให้มึง นะเห็นไหม เรามีแลนด์มาร์คและแลนด์หนึ่งแล้วเรายังไม่ทำอะไรเลยนะครับ เราไอ้สองดิ ไอ้นี่บังปีกเราบังปีกเรามันอันใหญ่ เอามึงก็เร็วๆดิเพื่อน มึงมีอะไรให้คิดเนี่ย มันจะสร้างพื้นที่ปรโลกกันนะ อ่ะ ไม่เป็นไรมา เราเลือกทาสีมาแล้วครับ อันกลางไป มีโอกาส one turn อยู่นะ เพราะช่องนี้มันว่างนะครับ เราก็สิบไปก่อนเลยอย่างเงี้ย อ่ะ สิบสองไม่เป็นไร
สิบสอง
สิบสอง ผมแนะนำให้เอาบ้าน เอา เอาบ้านหลังนี้ก่อน
ไม่นะ
โอเค น่ะ ออกนะครับ ออก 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 เราก็เบิ้ลสองอีกทีนะ มึงได้เอ๋อแน่ อัสลัน ไม่ต้องทอย สอง สวย ออกอีก
สอง
ถ้าออกชนะเลย รอบนี้
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ออก ทอยสิบเอ็ดนะครับ เพื่อเราจะบินด่วน โอ้โห สิบเอ็ด มึงไงอย่างเงี้ย อย่างงี้ไม่ได้แล้วครับ อย่าง อย่างงี้เราต้องไปแลนด์มาร์คเราแล้ว อย่างงี้ไม่ได้แล้วครับ one turn ไม่ได้นะ
สอง
แม่งกูทอยพลาด ไม่ใช่ทอยพลาด หมวกอาร์คชิลไม่เอาส้นตีนอะไรเลย ไอ้เหี้ย
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
อืม แผนเทศสวนผลไม้ เอ้ย ไอ้เหี้ย ลิ้นพันแล้วกู อาสลันจะเล่น
สร้างแลนด์มาร์คเปิดพิธีมอบรางวัล
ไอ้พระสุทนก่อนเลยนะ ที่จริงคนที่มึงควรเล่นคือกูเว้ย พระสุทนนะมันไม่ได้ช่วยให้มึงชนะหรอก
เปิดพิธีมอบรางวัล
อื้อหือ พระสุทนน่าจะหมดนะครับ คนที่น่าเก็บที่สุดนะไม่ใช่อัสลันนะครับ ผมบอกเลยตานี่คือยอมลานะ คือเราต้องฆ่ายอมลาก่อนนะ เพราะเราแพ้ทางมันมากนะ ไออัสลันอะไรเนี่ย ให้มันตีเราไปเหอะ แล้วมันตีเราไม่เข้าหรอกครับ ผมบอกเลย เอาทอยดิ เฮ้ย มันกินเวลากูเนี่ย อืม ทอยไปมันก็ตายอยู่ดีแหละ น้ำแข็งไม่ดักอะดิ อ่า และตัวนี้นะครับ มันมีเพิ่มค่าผ่านทางด้วยนะ ถือว่าครบเครื่องนะ ใส่ปืนหมัดเพชรเข้าไปนี่ เอาไม่ลงนะครับ ผมบอกเลย
ดับเบิลสิบ
เอาเพื่อน โอ้โห มึงโง่ไปลงบ้านเขา แต่เราก็สามารถล้างได้นะครับ ล้างน้ำแข็งอะ โดยการไปวาร์ป จุดวาร์ปสี่จุดเนี่ย มันก็สามารถล้างได้นะ เอามึงเตะ มึงพังบ้านกูหาพ่อมึงเหรอ ไอ้เหี้ย แม่งเดินผ่านเฉยๆกูนึกว่าอะไร <laughs> บ้านกูหายไปแล้วน่ะ
เสี่ยงดวง
อ้าว ฆ่ากันเลย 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 โอ้อาสลันน่าจะตายนะครับ เพราะยอมลา ผมบอกเลยแม่ง มันเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับ ดูดิ ขนาดจากการฟ้าแม่งยังเสียค่าผ่านทาง มันเสียสองครั้งอ่ะ อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเอากูแล้วพี่น้อง ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู เหมือนว่าจะมีคนตายนะครับ โอเค ตายไปหนึ่งแล้ว มันก็เหลือกูอะดิทีเนี้ย จะไปไหน ยอมลา มึงจะไปไหน ไปเอาอาสลันต่อนะครับ มันน่าจะเหลือเราไว้เล่นนะ ถ้าอาสลันตายเนี่ยเราสามารถไป one turn จุดเดิมได้เลยนะ เนี่ย เราจะชิงวิกยอมลานะ เพราะว่าถ้าเราจะไปล้มมันเนี่ยคงล้มไม่ลงนะ เอ้ย มันก็ไม่มีอะไรป้องกันตัวมันนี่หว่า นอกจากโล่ไอ้เชี่ยเนี่ย
เย้
แต่ว่าเงินมันเยอะมากนะครับ เราต้องมีบ้านที่คูณแพงๆอ่ะ นี่ไง มันมาเอากูแล้ว โอ้ย โทษทีว่ะน้อง คือของพี่เยอะอ่ะ อ้าว มึง ไอ้เหี้ย ฆ่ากูต้องฆ่าให้ตายยอมลา กูบอกเลย
พิเศษแสดงผล
เสียดายเราไม่มีไอ้นี่นะครับ อ้าว สวยดิ มึงตายยอมลา มึง มึงตายทรงเนี่ย เราก็โดดไปฆ่าไอ้เชี่ยนี่ก่อนนะครับ ผมจะบอกสูตร ดึงไป มานี่อัสลันตายนะครับ ทรงเนี่ย เสร็จปุ๊บเราก็ ไปอะไรวะ กูทำอะไรเนี่ย
ตาฉันแล้ว
สองอีกครั้งได้ปะวะ เฮ้ย โอ้โห ได้เฉย
สอง
อย่างนี้ก็ตายเดเราชนะแล้วนะครับ พูดไปเรื่อยไอ้เหี้ย
เสี่ยงดวง
ชาร์จนะครับ หมวกเรากลับมาเต็มเหมือนเดิมครับ โอ้โห ได้ drop ด้วย กูบอกเลย มึงตายแน่นอน ยอมลา ตายนะครับ ไม่ตายอ่ะ กูซ้ำอีกรอบ ดูด
ตาฉันแล้ว
เอ้าไม่ดูด อ่า เจ็ดกับสามอะไรทอยง่ายวะ น่าจะเจ็ดทอยง่าย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ออกหน่อย ออกหน่อย ออกให้หน่อย ไปข้างออกให้หน่อย ถ้าไม่ออกเราเสร็จเลยนะครับ อ่ะ มึงเสร็จอันเนี้ย มึงตาย โอ้ ทำไมเน็ตมันดูหน่วงๆวะ แต่เกมมันหน่วง โอ้โห ไม่มีอะไรออกเลยครับ ทั้งดูด ทั้ง อะไรไม่มีอะไรออกเลย ถือว่า
สอง
ดวงค่อนข้างห่วยนะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะโดนแล้ว เราน่าจะไปอยู่แถวอื่นนะ หรือไม่ก็น่าจะวันเทิร์นมันไปเลยแม่งไม่น่าเสือกมาตรงนี้เลยกู โอ้ ไม่เป็นไรโล่เราเยอะนะครับอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง กูถึกเพื่อน
หก
มึงดึงกูไปที่บ้านมึงจะปีสีอ่ะกูบอกเลย เราต้องเบิ้ลสองอีกรอบเพื่อล้างตรงนี้แล้วเราก็ลงแลนด์มาร์คเราแล้วโดดมาดูด แม่งเล่นกูก่อนแล้วไอ้เหี้ย เอ่อสองให้ได้นะเออ แม่งคู่คีกูหมดแล้ว ล้างไปก่อนนะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
เออเราจะตัดเมืองหรือว่าเราจะเอายังไงอะตัดเมืองก่อนดีกว่าผมตัดเมืองเขาก่อนดีกว่า
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
เผื่อสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราออกด้วยนะเห็นไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราออกก็ ไปตรงนี้
ว้าว ได้แล้ว
ดึงนะครับไม่มาไม่มาไม่เป็นไร เอ่อสองอีกรอบ สวยดิ เราซื้อบ้านตรงไหนไว้นะแม่งตัวมันบังว่ะ อันนี้ปะ ดูด
ว้าวได้แล้ว
รีชาร์จสวย เฮ้ยทำไมออฟดูดผมไม่ดูดเลยวะ มีแต่เรียกเนี่ยออก
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
โอ้โหดูดไม่ออกเลยนะ สามทอยยังไงวะไม่ใช่คู่ขี้ไอ้เหี้ย ผมกลัวมันลงสีมากเลย อ่ะสวยดิ อย่างนี้โดนนะครับ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
มันโดนเราแล้ว อืมมึงมานี่ มึงมานี่มึงมานี่มึงว่ามึงไม่แพงเหรอไอ้สัตว์ ใช้เกการ์ดนางฟ้ากูมีตัดสี่สิบไอ้เหี้ย
ยอด
มึงมาอีกรอบมึงมาอีกรอบ มึงมาอีกรอบอ้าวมึงมาอีกรอบ ใช้ดิกูมีตัดการ์ดนะ
ยอด
อืมไม่ยอมใช้ กูบอกเลยยอมลาก็ยอมลานะครับเรา recharge เต็มหมดแล้วนะครับ
เสี่ยงดวง
ยึดอะไรยึดอะไรกู ยึดอะไรกูอ้าว ไปนู่นเลยสิบสองเลย
สิบสอง
อือหือยอมลาผมบอกเลยยอมลาก็ยอมลาเถอะ มึงได้ลาโลกแน่ไอ้เหี้ย อ้าว อย่างนี้ เสียดายดูดใกล้ไปหน่อยนะ
ว้าวได้แล้ว
เอ่อ drop เราไม่ออกอะถ้า drop เราออกเราจะโดดมาดูดมันได้นะอ้าว
สิบสอง
เราผลิตคู่ขี้ได้นะครับมึงเสร็จกูแน่
เสี่ยงดวง
เอาเมาส์หายเมาส์หายโอเคมาละ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ทำมาหน่อยสวยอย่างเงี้ยสวย หกคูณหกสิบสี่มึงต้องใช้แล้วแหละ เน้นเน้นสองร้อยห้าสิบ ไง ไงมึงเออมึงใช้มาดิกู้
สุดยอด
เออมึงต้องกู้มึงเป็นถึงยอมลามึงต้องกู้ มึงต้องกู้จริงๆกู
เสี่ยงดวง
recharge นะมึงโอ้โหไม่รอดนะครับไม่รอดผมบอกเลย เอาอะไรกัน อ๋อ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่มีอะไร มึงมานี่ <laughs> มึงมานี่ โหเก้าล้าน กูว่าจะเอามันเน้นๆนะครับ โอ้โห จบที่ห้าพันล้านนั้นเราได้เงินเป็นไง
ยอดนักลงทุน
ตบได้ทุกตัวนะ ถ้าเขาไม่โหดมากอะ รับไปเจ็ดหมื่นเต็มๆ มาเดี๋ยวลองอีกเกมหนึ่งให้ดูเลย เดี๋ยวว่าผมแบบ โหตานี้มันเจอคนไม่โหด เอาโหดโหดสามคนมันก็สู้ได้นะครับ ถ้าเขาไม่มีดิชาร์จนะ คือตัวเชี่ยเนี่ยคือ combo มันมากครับ ผมบอกเลยเอาไปเล่นตาม เฮ้ย ไอเชี่ยบ้านไอ้นี่นี่ว่ะ แม่งตัวโหดเลยกูกดออกดีป่าวะ ไม่ทันละ อ่า ไอ้เหี้ย โอ้โหสายวีค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โห ผมบอกเลย เหมือนมาเล่นกันสองคน ไอ้สองตัวเนี่ย ตัวประกอบ กูขอคนสี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ จะทันมันปะวะ
ที่สาม
คนสามอีกแล้วนะ มันจะ one turn เราปะเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มัน one turn ได้ปะนะ อ้าว มีโกยเพชรด้วย <laughs> เอาโกยเพชรมาให้พ่อมึงเล่นหน่อยสิ อุ้ย มันยี่สิบแปดประมาณแปดสิบนะ แต่กูว่าไม่ทันมันแล้ว ไอ้เชี่ยเล่นคนสาม ไม่ได้ส้นตีนอะไรกับเขาหรอก ดูแม่งเก็บเพชรก่อนเลย และแม่งก็จะเบิ้ลสองเก็บตรงนี้ แล้วก็จะทอยเจ็ด
เสี่ยงดวง
กูขอให้เมืองผุดกูไปผุดตรงเพชรอยู่อะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยมึงไปผุดอะไรตรงนั้น แม่งเอ้ย อ๋อมันผุดข้างเมืองที่สร้างนี่หว่า โอ้กูก็ เราได้มาฟรีๆสองพัน อ่า แม่งเก็บเพชรคนเดียวเลยสัตว์กู เดี๋ยวกูจะเล่นมึงให้หนักไอ้เชี่ยเนี่ย กูจะเอาแบบระดับ วี ไอ พี ให้มึงเลย กูจะล็อกบุรัวมึงเลยไอ้เหี้ยสองตัวนี้กูไม่สนน่ะ ไอ้เชี่ยแวนเชี่ยนี่ทำอะไรได้ปะ
เสี่ยงดวง
เตะแต่ต้องอยู่ข้างบ้านเรานะโหทุกวันนี้เขาใช้หมัดกันหมดแล้วลูกพี่ โอ้โห พวกมึงจะถอดใจอะไรกันวะ อืม กูให้กำลังใจพวกมึง สู้ๆ พวกมึงไม่ต้องกลัว พวกมึงสองตัวไปหลบไกลๆกูเลย เดี๋ยวกูเล่นแม่มัน เออ มึงลีลาแบบนี้แหละ เดี๋ยวมึงได้ตายโหงกูบอกเลย มึงเติมตำนานมาปะเนี่ย เติมตำนานมาด้วย แล้วมึงไม่ใช้ monster ที่เติมอ่ะ หืม แม่งเอาเพชรซื้อไอ้เชี่ยนี่มาด้วย กูบอกเลยกูไม่กลัวไอ้เหี้ยเติมมาเท่าไหร่ก็แพ้กูอยู่ดีแหละ เดี๋ยวนะสอง เราทอยสิบสอง ลงนี้ ลงนี้ทอยสิบสองลงนี้ลงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
กูอะไรลงนี้ลงนี้วะกู กูต้องยังไงวะถ้าจะ one turn ไม่ได้ one turn ได้แล้วมันสร้างสองถ้าสร้างหนึ่งกูยังพอได้ ไอ้เชี่ยมึงรู้ไหมมันเสียเวลาคนอื่นมากเลยนะเว้ย เกมก็หน่วงอยู่แล้วแม่ง มึงทอยอะไรนักหนาเนี่ยกูถามจริงมึง เห็นใจสองตัวนี้หน่อยกับกูเนี่ย แม่งไม่ได้เล่นกับเพื่อนเนี่ยไอ้เชี่ยมึงจะเอาทุกเม็ดเลยเพชรอะเหลือยี่สิบไปตรงนี้ให้กูหน่อยก็ได้ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะทีเนี้ยแม่งได้ทอยอีกไอ้สัส โอ้ เออมันเอาไอ้นี่ไปไว้ข้างบนเลยนี่หว่าไอ้ตัวนับเวลา และแม่ง และแม่งก็มีอะไรไม่รู้บังเต็มไปหมดเลย มึงกลัวใครเอาวะแป้งเอาหลุมดำไปวางไว้ตรงนั้นน่ะ แม่งเอ้ย เออ ด่ามันหน่อยดิ แม่งเดินอะไรนักหนา เดี๋ยวเหอะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่เอาไม่เอา ล้างหลุมดำมันไป เมืองกูมันสร้างตั้งเยอะเมืองกูผุดเมืองเดียว สองดิอันนี้ใช่ของกูป่ะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ของกูสอง แม่งเล่นมัวแต่พูดไง โอเคนะกูว่ามันน่าจะเป็นที่เกมมาแหละ ที่นี่มันก็ อ้าวใครเอาระเบิดมาวะอ๋อบัฟ มันเป็นบัฟตัวนะครับ
สิบสอง
เราก็กินเมืองเล่นไปนะช่วงเนี้ยถ้าทอยคนสีนี้จะได้เมืองเยอะเยอะกว่าเนี้ย เพราะเราไม่มีแปลนเนี่ยเรา หวังให้คนอื่นสร้างให้
สอง
หรือเราจะเล่นมันเลยวะ ทอยสิบสองลงนี้แล้วก็ เลือกทาสีไป เออผมว่าเกมแม่งหน่วงไอ้เหี้ยแม่ง หรือเน็ตกูหน่วงวะ สิบสองไปเลย โอ้แม่ง คลิปจะยาวเพราะอย่างนี้แหละแม่งกูว่าจะเล่นหลายๆตากูจะได้แค่สองตามั้งเนี่ย กูบอกเลย ดอกไม้ออกหน่อยอันนั้นเป็นของกูเอ้าอยู่ดีๆมันก็หาเรื่องตายเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายนะมันแค่ไม่กี่บาทเองกู้มากู้มาซื้อเลยกู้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 มาจ่ายกู ใช้การนางฟ้าโดนตัดนะเอ้า มึงอยากโดนอีกรอบเหรอไอ้เหี้ยทำไมกูไม่โดดเป็นนี่วะ โอ้ย ไม่เป็นไร
สิบสอง
ขอให้ไอ้ไอ้นั่นเราออกอะไรนะ ไอ้ ไปข้างๆออก เอ้ามึงก็เดี๋ยวนะ โอเคมึงโดนอย่างเงี้ย ไม่ว่าใครใครคนใดคนหนึ่งอะ เอาไอ้เชี่ยนี่เอาหมวกเกี้ยวมาเอ้าเพื่อน โอ้โหอย่าเพิ่งตายนะเอ้าไอ้เหี้ยกูการเดียนไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย Guardian of the Galaxy กูไม่ออก เหมิดแม่งเลยบ้านกูไอ้สัตว์ เอ้ารอบสองระบายไม่เข้าเด อีนี่หมวกเกี้ยวหมดนะ
ฉันแล้ว
เอ่อ หกไม่เบิ้ล เออ มึงพวกมึง
กรุณาเลือกจุดหมาย
พวกมึงแหกแล้วแหละ แล้วทำไมไม่ให้กูไปล่ะ เอ้า
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เออแม่งเกมแม่ง ไอ้ ที่กูเติมไปนี่พวกมึงทำอะไรกันแล้วเดี๋ยวเป็นที่เน็ตกูหรือกูโทษอะไรได้บ้างวะเนี่ย เน็ตบ้านกูหนึ่งกิกะบิตเลยนะเว้ย โอ้โหแม่ง
เสี่ยงดวง
หน่วงตอนไหนไม่หน่วงมาหน่วงตอนกูอัดคลิป ดูดมันดิ โอ้เออแม่งกว่าจะดูดแม่งใจกูจะขาด เอ้ย
ยอด
มึงไม่รอด ผมจะเอาไงดีวะ มันดูดไม่ถึงอะตรงเนี้ยแต่เราสร้างแลนด์มาร์คไว้ก่อนดีกว่ากินยาวกินยาวเผื่อเราพลาดเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาเมิดกิน <laughs> กินเมืองเล่นเลย เอ้าอย่างนี้กูชนะได้เลยนะ ชนะลายอะ ไอเชี่ยนี่ไม่ต้องทอยไอสัตว์กูทอยคนเดียว เอาเพื่อน ตายแล้วเหรอ
สุดยอด
มึงมานี่ <laughs> มึงก็ไม่รอด มึงไม่รอด ล้มไปเถอะมึงอะ มึงไม่รอด มึงกู้มึงโดนกูอีกรอบนะ ใช่ป่าวะเราเราได้ทำอะไรวะ
ยอด
เอ้า มันตายเลยโหเอ้ยทีนี้แหละมึงกูบอกเลยสองตัวเนี้ยของกู
หก
โอ้กูนึกว่าจะแน่ไอ้เหี้ย กูบอกเลยเซตนี้อะตบได้ทุกตัว แต่เมื่อกี้ผมสงสัยการเดียนมันเข้าได้ไงวะกูต้องไปหาแบบ dark มาใช้ละ
แปด
อ้าวไอ้เหี้ยมันระบายสีกูตอนมันตายมันขายไปด้วยเหรอไอ้สัตว์เอ้ยบ้านกู
สร้างแลนด์มาร์ค
แม่งมันตายแล้วมันเอาบ้านกูที่ทาสีไปด้วย ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เลวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู ตามไปกระทืบมึง ไอ้สัตว์
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
อ่า สองดูดิเดี๋ยวจบลายให้ดู
Double สอง
แม่งกูไม่ไหวแล้วพวกแค่นี้ไม่ต้องล้มหรอกสงสารมัน
ไม่นะ
ผมมา ฆ่าแค่คนโหดๆนะพวกนี้ผมปานี ออกดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวไอสัตว์ไม่ใช่
ตาฉันแล้ว
เมิร์ดก่อนอ้าว สิบสอง
เก้า
สิบสองออกเก้าโอ้โหดีจัง สุดยอดเลย
เสี่ยงดวง
เอาการ์ดร้อยไปดีกว่า
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เกมมันหน่วงมันไม่น่าเล่นแล้วคือ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะหลุดนะ เออ เพชรกูได้กี่เพชรนะยี่สิบยังดีไว้อ้าว
แปด
ยอมเลยเหรอ ทำไมยอมอ่ะ อืม หรือว่าหมวกมึงกากวะ หมวกอะไรของมึงเนี่ย เหี้ยมี skill เดียวด้วยหมวกชาติไหนวะเนี่ย ไอสัตว์ทุกวันนี้แม่ง skill จี้ยังกับเรียงความนะครับ อ่ะโดนตัดไป เอาไงสู้ต่อไหม
ยอด
เราให้มันสู้ดีกว่ากู้เงินมาสู้กูหน่อยเอ้าตายแล้ว โอ้แม่ง หงุดหงิดกับเกมว่ะแม่งเกม ช้ามัน อะไรก็ไม่รู้ดูดิแม่งกว่าจะทอยได้แล้วกว่าจะเดินอีกอะ
เสี่ยงดวง
อืมเป็ดเที่ยอะไรของมันออกวะ skill อะไรทำอะไรได้วะ คือผมมาไม่ทันตัวพวกนี้นะเพิ่งกลับมาเล่นไม่กี่เดือนเอง กำลังกลับมาปั้น ไอ ดี ใหม่อะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
มันทำอะไรวะ เดี๋ยวกูเล่นแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ยนี่กูบั่นไส้กูขอหนักๆหน่อยแล้วกัน
สิบสอง
คูณเมืองไปแบบเนี้ยกูบอกเลยแพงแพงบ้านโคตรแพง โอ้คูณแปดอย่างงี้
เสี่ยงดวง
<laughs> มานี่ มึงมานี่ กูบอกเลย โอ้ถ้าคูณอีกเป็นคูณสิบหกนี่จะโคตรแพงเลยนะครับผมบอกเลย แต่แค่นี้ผมก็ว่าเหลือเฟือแล้วนะ โอ้โหเละ ไม่น่าถึงพันบีแต่ว่าน่าจะหลายร้อยอยู่เอ้า เอามึงไม่ตายเหรอ มึงไม่ตายงั้นก็โดนอีกดี คูณสองหน่อย คูณสองไม่ออกนะ โอ้ยไอ้เหี้ยมันช้าจังล่ะ สอง ไอ้เหี้ยใจกูจะขาด ทำไมตอนกลางคืนคนมันเล่นเยอะเหรอหรือมันยังไงวะทำไมมันหน่วงเนี่ย ไอ้เหี้ยตอนกูไปถามเขาหน้าเพจแม่งก็ไม่ตอบกู ไอ้สัตว์
ตาฉันแล้ว
อ่าสาม สามให้หน่อย โอ้โหเออยังดียังดียังดีสิบเอ็ดโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งคนละฟากเลยสามกับสิบเอ็ด กูบอกเลยไอ้ที่มันยืนอยู่ตอนนั้นชะตามึงขาดเลยเว้ย ไม่เอา อ่าผมบอกเลย คูณสองออกหน่อยโอ้ยคูณสองมึงไม่ออกล่ะ อื้อหือไอ้เหี้ยดูขนาดคูณแปดนะยังสองร้อยล้านน่ะ
ยอด ฉันคือ
ผมบอกเลยถ้าตรงนั้นคูณแปดสิบแล้ว ด่านนี้นะผมบอกเลยเละ ได้มายี่สิบเพชรกำไรฮะวันเนี้ย โอเคเป็นไงกันบ้างสำหรับเซต เกียนเดี่ยวสี่นะผมบอกเลยถ้าไม่เจอพวกโหดๆจริงๆอ่ะแพ้ยากนะ แต่ว่าแน่เกมมันหน่วงๆผมเลยรู้สึกแบบ ดูดิ กดรับของกดยากเลยอะ ผมเลยมาเล่นให้ดูเยอะไม่ได้นะครับ ก็สองตานี่ก็ถือว่านานพอสมควรแล้วนะ เพราะว่าเกมมันหน่วงอ่ะ อืม ใครอยากเอาไปเล่นตามเซตตามนี้เลยนะครับ และอัญมณีใส่อะไรก็ได้นะแต่ผมใส่เป็นคู่ขี้เพราะว่าเวลาทอย double น่ะ เราบางทีเราอยู่ late game อ่ะเราทอย double เราก็จะมีคู่ขี้ใช้นะครับแต่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่ผมว่าเซตเนี่ยดีและขาดแค่ปืนหมัดเพชรนะครับตัวนี้จะ perfect มากๆหรือไม่ก็ใส่เนี่ยเป็น dark ไปเลยนะบางทีตัววิกมันระบายเราเข้านะครับ ก็เนี่ยแหละสำหรับวันนี้นะครับเซตเกียนเดี่ยวสี่เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็ bye bye สวัสดีครับวันหน้าจะมีอะไรเกรียนๆมาให้ดูก็กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่